เตรียมนำผ้าเฉลียง ผ้าเฉลียงซึ่งมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าผ้าแนวที่เป็นเกณฑ์ตรงหรือเกณฑ์ตั้ง อันนี้ก็ผ้าเฉลียงความกว้างที่ ยี่สิบห้า มิลนะคะ แล้วก็เชือก อันนี้จะเป็นเชือกที่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรานำเชือกนะคะที่ได้มา นำตัวเชือกมาทาบลงบนผ้าเฉลียงที่เราเตรียมไว้ให้อยู่แนวเส้นกลางนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราจะพับหุ้มเข้ามานะคะ หุ้มตัวเชือก พับหุ้มเข้ามา แล้วพยายามดันเชือกให้อยู่ ให้อยู่ชิดตรงกึ่งกลางโดยให้จับตัว จับตัวขอบของผ้าทั้งสองด้านให้มันเสมอกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเย็บซ้ำ ทีนี้เนี่ยตอนเราเริ่มเย็บ เราจะเว้นตรงปลายนิดนึง เราจะไม่เย็บตรง เราจะไม่เย็บสุดนะคะ เราจะเว้นเข้ามาสักประมาณหนึ่งเซนจากจุดเริ่มต้นนะคะ จับ ใช้มือเรา ใช้มือเราเป็นตัวสัมผัสจับให้ตัวเชือกกุ๊นเนี่ยนะคะ เรารู้สึกว่ามันอยู่ชิดริมละ แล้วเราก็ค่อยเย็บ เย็บเพื่อให้เชือกกุ๊นมันติดนะคะ คือใช้ตัวผ้า ผ้าเฉลียงหุ้ม ผ้ากุ๊นให้รู้สึกว่าผ้ากุ๊นจะอยู่แนวด้านล่างสุดแล้วเราก็ค่อยๆไล่เย็บ ให้เย็บรู้สึก ให้ความรู้สึกมันเหมือนกับตัว พอดีขอบหรือขนาดของตัวเชือกกุ๊นที่เรานำมาห่อหุ้มนั่นเองนี่ค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วเราก็เย็บอย่างนี้ค่ะ ตลอดจนสุดปลายของเชือกเลยนะคะเย็บเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเชือกที่เราจะทำเป็นเชือกกุ๊นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เย็บตลอดแนวเส้นหลังจากนั้นเตรียมชิ้นงานที่เราต่อไว้เรียบร้อยสามส่วนนี้นะคะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวนี้มา เราก็จะเริ่มจากนำตัวผ้ากุ๊นหันด้านที่เป็นเชือก ด้านที่มีเชือกนะคะ หันเข้ามาทางชิ้นงาน แล้วก็ให้ขอบผ้าที่เป็นขอบของผ้ากุ๊นเสมอกับขอบผ้าชิ้นงานนะคะ ใช้เข็มหมุดตรึงแนวไว้เวลาใช้เข็มหมุดตรึงแนวก็พยายามให้ขอบของตัวผ้าขอบผ้ากุ๊นนะคะ กับขอบชิ้นงานมันเสมอกันก่อน เวลาเข้ามุมโค้งก็เช่นเดียวกันนะคะ สังเกตการเข้ามุมโค้งก็จับตัว จับตัวที่เป็นผ้ากุ๊นที่เตรียมไว้เนี่ยค่ะ ให้ขอบมันโค้ง ตรงกับแนวขอบผ้า แล้วก็ค่อยใช้เข็มหมุดตรงแนว อันนี้จะเป็นแบบที่กัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตามนี้ หลังจากนี้ เอ่อ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูบริเวณที่มันเป็นมุมรอยต่อนะคะ ของกุ๊นเชือก อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ กับตัวที่จุดสุดท้าย มันก็จะมาชนกันพอดี ก็จะมีเกยกันบ้างเล็กน้อย ทีนี้เนี่ยให้เราเลือกตัด คือด้านนี้เดี๋ยวเราจะเอาส่วน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดปลายมันให้เสมอขอบผ้าก่อน อันนี้ก็คือส่วนปลายที่มันมาบรรจบนะคะ เราตัดทิ้งไปก่อนหลังจากนั้น เราก็มาดูว่า ถ้าหากมันลอดมาชนกับตัวจุดเริ่มต้นเนี่ย ตำแหน่งของมันมันต้องต้องชนต่อกันพอดี เพราะฉะนั้น เราก็ดูว่า บริเวณนี้ ที่มันจะชนกัน เราก็ตัดเส้นนี้ออก แต่ตัดเฉพาะตัวที่เป็น ที่เป็นเชือกด้านในนะคะ ทาบนิดนึงก่อนว่าหลังจากที่เส้นนี้มาชนต่อกันแล้วเนี่ย มันจะต่อกันบริเวณไหนก็ ทาบตัดอาจจะใช้ ปากกามาร์กกำหนดไว้ก่อนก็ได้ เนี่ยค่ะ พอเราเห็นตำแหน่งแล้วว่าตรงนี้คือเป็นส่วนที่ปลายเชือกมันจะมาชนกัน แล้วก็ตัดเส้นที่เป็นเริ่มต้นออก ตัดเฉพาะตัวเชือกนะคะ อย่าตัดผ้าทิ้ง ก็ตัดทิ้งไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็นำส่วนที่เป็นปลายที่มันมาบรรจบเนี่ยมาชนกัน มาชนให้ชนกับตัวเชือกที่เป็นจุดเริ่มต้น ถ้าลองจับชนกันแล้ว มันรู้สึกว่ายังกระดกกระเดกอยู่ก็ตัดส่วนนี้ออกไปอีก ตัดออกไปจนกว่าจะรู้สึกว่ามันชนกันพอดีนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ส่วนที่เป็นเริ่มต้นของเอตัดปลายทิ้งแล้ว และอันนี้เป็นส่วนที่มันบรรจบสุดท้าย หลังจากที่หากเราวางในแนวในแนวระนาบเนี่ย ตัวปลายที่เป็นจุดเริ่มต้นและตัวที่เป็นจุดสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมาชนกันพอดี พับปลายมันลงก่อน ให้ได้แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็หุ้มเข้าไปส่วนที่เป็น หุ้มทับกับตัวปลายของส่วนแรกที่มันทับกันอยู่ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ใช้เข็มหมุดกัดไว้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตำแหน่งของตัวปลายเชือกที่มาชนกันแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บ เย็บเงาขอบไปรอบ สังเกตผ้าส่วนล่างนิดนึงนะคะว่าด้านล่างก็ต้องพับให้เรียบร้อยด้วย พับแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะวางตัวนี้ลงมาแบบนี้ แล้วก็พับปลายหุ้ม หุ้มให้สนิท ใช้เข็มหมุดกัดไว้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเย็บอีกทีนึง ต่อไป โอเค แค่นี้เราก็จะได้ปลายที่มันชนกันเสมอแบบเรียบร้อยค่ะ ไม่ปูดไม่นูนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บตามปกติได้เลยนะคะ